นะครับคันนี้ด้านหน้าเป็นหนึ่งสองศูนย์นะจอเนาะ ด้านหน้าจัดเป็นหนึ่งสองศูนย์นะครับส่วนด้านหลังก็หนึ่งสี่ศูนย์ หนึ่งจุดสองและ หนึ่งจุดสี่ นะครับคงเข้าใจ เป็นยี่ห้อฟาคอนสีม่วงนะครับ
เดี๋ยวผมบอกว่าเป็นไฮไลท์
เจ้าของว่าชอบไม่เหมือนคนอื่นไม่เหมือนชาวบ้าน ส่วนยางนะครับยางด้านหลังก็ใช้ห้าสิบทับร้อย ห้าสิบทับร้อยสิบเจ็ดนะครับของ V Rubber นะครับลายอะไรนี่ น้องจอน ลายตุ๊กแกนะครับ ใช่ไหมนี่
ลายไฟ
เป็นลายตุ๊กแก ของ V Rubber นะครับ มาพร้อมกับยางในนะครับยางนี้มีโปรนะมือนะ นี่นะครับนี่จะมี เอจะมียางในแถมมาข้างในเลยนะครับ เรามีจำหน่ายอย่างต่อเนื่องนะครับนี่ ส่วนยางหน้าก็จะเป็น สี่สิบห้าทับเก้าสิบ V Rubber เช่นกันนะครับ คันนี้ เน้นแต่ของทนนะครับ ราคาค่อยว่ากันไม่เกี่ยง ส่วนตัวรถนะครับเป็นของ Honda Nova Dash นะครับ เจ้าของบอกว่าเกินจะต้านเพราะว่าอยากได้มานานแล้วต้านใจตัวเองมานาน ก็เลยได้ สวยงาม ใส่เสร็จจะสวยแค่ไหนนะครับโปรดคอยติดตามชมนะครับ
มีโมมูเชื่อมกัน
ให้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 เขาเท่าไหร่
อ๋อ ครับ
ให้หนึ่งครึ่ง
อ๋อหนึ่งครึ่งก็ก็เปลือยไงเปลือยหนึ่งครึ่ง
ครับมันได้เลย ครับนั่น
แต่ถ้าแต่ถ้า
แกจอดบึ้มจน
แต่ถ้าเราใส่กรงอย่างน้อยก็ต้องสองครึ่ง
ใช่ไหมถ้าใส่กรองแห้งแล้วครับ
ครับ ก็กรองแห้งต้องไล่หาอีกต้องฟังเสียง
นั่นแหละ แต่แต่กองแห้งรถมันทำมาอะไรมันวิ่งยากอยู่
เอานะครับวันนี้ ชมรม เด็ดมานะครับนี่คันนู้นก็วงล้อสีน้ำเงินดุมหลังโย่ โอ้ดุมโย่คันนี้ ส่วนคันนี้ก็ กำลังเริ่มเพราะใส่มาหลายอย่างแล้วแหละแต่ถอดไปถอดมาเนาะ ไม่ไม่จบคันนี้ วันนี้ก็เป็นวงล้อ วันนี้นะครับวงล้อสีม่วงพร้อมกับยาง ลายไรจรว่ามาสิ
ซาตาน
ส่วนยางหลังนะครับเป็นของวีระเบอร์ลาย ซาตาน
ซาตาน
คงทนแน่นอนนะครับเพราะว่าเป็นยางที่
สำหรับสายเบิร์น
นั่นแหละ burn ยังไงก็ไม่สึกง่ายๆนะครับแต่ถ้า burn ทุกวันก็สึกเหมือนกัน
ไม่เหลือ
ส่วนด้านหน้าก็ ซาตานเช่นกันนะครับ ส่วนข้างหน้าก็เป็น สี่สิบห้าทับเก้าสิบ สิบเจ็ด นะทนทานนะครับยางนี้รับประกัน เรือจอนี้ อ่าในอันนี้สลับทำบูทหน้าให้ลงตัวให้แล้วเนาะ
ครับ
อ่าโอเค ให้ดูหน้าเจ้าของมีแต่รูปหล่อทั้งนั้นเลยไม่รู้ว่าอยู่บ้านไหนสัมภาษณ์สักนิดก่อนนี่เจ้าของคันนี้ใช่ไหมครับ
อันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่ครับ
ฮะ อืม
ของน้องชายครับ
อ๋อครับ อยู่ที่ไหนครับนี่
ผมอยู่โคกมาครับ
โคโคกมานะครับ ส่วนทางนี้
อยู่ตรงนี้เองครับในหนองม่วงตรงนี้
อ๋ออยู่ตรงนี้นะครับนี่ตรงนี้อ่าโอเค
ครับผม ผ่านทุกวัน
อืมผ่านทุกวันวันนี้ได้มีโอกาสเข้ามา อ่า สวยนะครับสองคันนี้ อ่ะฟังเสียงนะครับ อ่าเสียงเพราะ อ่าดับเลย อ่าลองคันนี้หน่อยสิ ไม่น้อยหน้า
ใส่คันเดียวติดเลยแบบเต้นเลย
เออท่อกำลังจะมาแล้วคันนี้ ชมรมครับ
เบิกไร
เลยติดเลย
เลย
แน่นเลย
เพิ่นเพิ่นใช่ไหม เออตัวนี่
เอาปรับตรงไหนอ่ะ
อ๋อโชคอ่าเสียงสะใจทั้งสองคันเลยนะครับ ไม่ธรรมดา
อันนี้เราซื้ออะไรมาเนี่ย ซื้อน้ำน้ำกินไหม หลายหมดหมดหมดหลายหมื่น
หมดเยอะรถงานสร้างหมดเยอะ
ตอนนั้น อันนี้กำลังเริ่ม
หมดแล้ว เดินทางปลอดภัยครับ เอาแงดสักหน่อยดิ
โอหมดหมดบริโภคก็มีห้าหา เป็นต้นกับเราก็ไม่เป็น